กัดไม่โดน เรียบร้อย กัดไม่โดน เรียบร้อย สักทีเถอะ ยาว เกือบซอกอะแต่อ้วนมากอะอ้วนๆสั้นๆเลยอะ ดูดิ สวัสดีตอนเช้านะนะทุกทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมดรีมวัดว่าวนะครับผมเช้านี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับผมผมก็จะพานานานะครับออกมาหาตีปลาช่อนปลาชะโดข้างทางเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ก็หกโมงกว่านะครับกว่าจะขับรถมาถึงนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเหยื่อที่ผมจะใช้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเจ้า งูหนามไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับเป็นเหยื่อของนานัทนะครับผม โอเคครับเช้าเช้าอย่างนี้เดี๋ยวเราไปหาปลาตัวแรกกันเลยครับผมไป น้ำขึ้นเยอะ อืมกัดลูกปลา กัดไปในปาก ตามตาม ตามตาม ตามแต่ไม่กัด ปากลืมเลย กัดไม่โดนหรอ สปีดลิงผมระเบิดเลย สปีดลิงที่ติดลูกหมุนอะดูดิ ง้างเลยอะ ใบหลิวหายด้วย น่าจะติดไปกับมันอะ โอ้โห เสียดายเลย โอเคเดี๋ยวดูใหม่ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อแล้วเดี๋ยวตีใหม่ดู น่าจะใหญ่เลยตัวเนี้ยปากเบลเลอร์มาแบบบั๊วเลย กัดพวกแหวง แหวงเกิน กัดไม่โดน เรียบร้อย กัดไม่โดน เรียบร้อย กัดไม่โดน เรียบร้อย ตัวนี้ก็เนี่ยโอ้โห โอ้โหหมายนี้กัดแต่ละตัว มาแล้วทุกคนตัวแรกโหหลังจากที่ผมวัดตัวเมื่อกี้นี่ที่อยู่ช่องสูบน้ำนะ ไอ้นี่ใบหลิวหลุดสปิดลิงนะครับตรงที่คล้องใบหลิวขาดนะครับผม น่าจะไซส์นี้แหละ ตัวนี้ก็คือผมตีย้ำอยู่หลายไม้เลยกว่ามันจะออกมากัดก็นานอยู่อะ ก่อนหน้ามันมีตัวเล็กกัดไปทีนึงนะครับ กัดอยู่ตรงชายตลิ่งเนี่ย ตัวนี้กัดที่เดิมกับตัวที่ผมได้รอบก่อนเลย ใหญ่กว่าเดิมอีกตัวนี้เป็นโลอะ ยาว เกือบศอกอะแต่อ้วนมากอะอ้วนๆสั้นๆเลยอะ ดูดิ โอ้โห ปลาช่อนนะครับผม หมายเป็นช่องสูบน้ำนะครับที่ผมมารอบก่อนนะ ไซส์แบบ โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ หมายข้างทางนะครับกัดไว้ตั้นนะครับสีเหลืองนะครับตอนแรกผมใช้สีเขียวแหละแต่ใบหลิวขาดไปแล้ว <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้สีเหลืองนะครับ โอ้โหไซส์นี้ ตัวแรกครับผมเปิดหัวได้สวยครับ ช่องนี้มีตัวกัดไปสองทีนะแต่ผมวัดไม่ติดไงตัวแรก โอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมไหวตั้นนะครับ อยู่ในปากเลยครับผมอย่างนี้เลย เหยื่อจากค่ายโคราชานะครับผมหยิบมาใช้เมื่อไหร่ยังได้ผลดีเหมือนเดิมครับผมไหวตั้นมันทุกหมายสุดยอดมากครับผม ได้กัดหลายตัวแล้วนะช่องนี้ โดน โดน โอ้โหหลุด อุ้ย ตีเหยื่อตกกัดเลยอะทุกคนน่าจะไอตัวที่ดันใส่สองสามรอบอะ เฮ้ยมีตัวเล็กอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้โห หลุดไปแล้วอะ ไปพันในนี่นะ ต้นกระฉูดนะหลุดเลย งูหนามนะครับผม เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ โอ้โห จกจกยกยกยกกัดเลยอะ
ตีบ่อยได้เปล่า เคยได้ปะ
ตรงนี้ผมยังไม่เคยได้เลยครับยังไม่เคยเข้ามาด้วย มีคนเข้ามาไหมครับ
มันก็สนุกดีนะ
ใช่ครับ มันมีคนเข้ามาบ่อยไหมครับตรงนี้
วัน ตีเรื่อยตลอด
อ๋อ อุ้ย อุ้ย โอ้โห
กัดเนาะ
กัดเมื่อกี้เนี้ยทีหนึ่งครับ
เอาเรื่องอยู่ ไอ้พวกนั้นมาก็เนี่ยรุ่นกันอยู่
มันระแวงมากเลยมันกัดแล้วมันกระชากเลย ใต้ต้นไม้นั้นมีลุ้น โอ้โหกัดลูกปลาอยู่นู่นอ่ะ ดูจากการกัดแล้วได้ลุ้นอยู่นะเนี่ย ฝูงปลานิลโคตรเยอะ สักทีเถอะ โดนสักทีเถอะ ตามอยู่หลายทีแล้ว ก่อนหน้ามันมีตัวกัดไปทีนึงนะแล้วผมก็ตีย้ำขยับไปเรื่อยๆนะครับตรงนั้นมันเป็นใต้ต้นไม้ผมก็เดาว่ามันน่ามีตัวไปนอนนะก็มีจริงๆนะครับ ตีย้ำไปย้ำไปนะครับตามมากัดนะครับตัวนี้ นี่ไซส์สวยเลย ประมาณครึ่งโลนะครับปลาช่อน ช่อนข้างทางนะครับหมายเป็นคลองหลอดข้างทางนะครับ น้ำก็ค่อนข้างสวยอยู่ครับ มีช่องตีแค่แถวนี้ทุกคนที่ที่เหลือแน่นหมดเลย อ่ะ ไซส์นี้กัดไว้ตั้นนะครับสีเขียวตามอยู่หลาย ตื้ออยู่หลายไม้เลยครับผม โอเคเดี๋ยวตามต่อครับผมไวตั้นนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา ลองหามาใช้ดูครับผมแดดร้อนๆก็ยังเอาตัวได้นะครับผมเสียงมันต้องเล้าขนาดไหน โอเคไวตั้นมันทุกหมายสุดยอดมากครับผม ตรงนี้มันเป็นร่มไง ผมไปยืนตากแดดอยู่อย่างนานเลย เขาบอกว่ามีคนมาตีบ่อยนะตรงเนี้ย อืม อื้อหือ อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ อือวัดทีกล้องสะบัดเลย อู้เสียดายเลยพุ่งออกมาจากป่ากับตูมเลย มีโลอ่ะตัวเนี้ย โอ้โหเบรกไหลจ้วกเลย ปลาเยอะกว่าหมายนี้ ย้อน อู้หลุด โอ้โห ไม่วัดไม่เข้าวะ กัดแล้วย้อนนะ วัดไม่เข้านะโอ้โหมีไซส์ด้วยน่าจะตัวเดิมอะ ผมเปลี่ยนสีเอาอีกนะ โอ้โหตามมาดูดแบบ พลาดไปหลายตัวแล้วหมายเนี่ย เดี๋ยวลองดูใหม่ครับ ปลาเยอะนะหลอดเนี่ย โอ้โห ไวตั้นนะครับตามมาดูดแบบ มึงไม่น่ารอดอะแต่มันก็รอดอะ โอเคเดี๋ยวลองดูใหม่ครับ บ้าเลย วัดปลาไม่ติดเลย วัดปลาไม่ติดเลย อันนี้ตัวเล็ก กัดอีกแล้ว เรียบร้อยครับ ดูดิ ตัวเล็กนะเมื่อกี้ตัวใหญ่ วัดแบบหนักตึ้งเลยอะ ได้แต่อะไรมาไม่รู้ดูดิ โอ้ไม่ได้ตั้งใจนะ ปากฉีกเลยทุกคน ตัวใหญ่ดันวัดไม่ติด ตัวเล็กก็ปากฉีก เอาไหมเอาไหม ปลาเยอะเว้ยตรงนี้ กัดสนั่นเลย กัดเละหมด